กราบสวัสดีมิตรรักแฟนกิ๊กของช่องน่อๆทุกคนนะครับวันนี้เราก็ มาเข้าสวนนะครับผม เพื่อจะไปหาขึ้นต้นมะพร้าวนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นข่าวดังมากเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม เราจะดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับกัน มะพร้าวที่เป็นข่าวนะครับว่ามันจะดีอย่างที่เป็นข่าวหรือเปล่าโอเคไปกันเลยครับผม ให้ดูบรรยากาศด้วย ต้นโอ้ย โอ้ยเย้ย ใจหายวาบเลยครับทุกคน เกือบไปแล้วเมื่อกี้มีตอไม้ด้วยครับ ไอ้เชี่ยด้วยตกใจครับโอ้ย เอาปลาเลยมาต้อไว้ด้วย เมื่อกี้มันเป็นทางต่างระดับกันนะครับ มันก็เลยทำให้เราเกือบล้มนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ใต้ต้นมะพร้าวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยนะครับ
ร้อยนะที
มันมีก้านแห้งด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับดูครับ สูงมากครับ โอเคนะครับ เล่นเอาหอบเลยครับ โอ้ยมีมดแดงด้วยครับ โอ้ย โอ้ย อันตรายมากนะครับทุกคน โอ้ เหนื่อยแล้วครับ ขอพักก่อน โอ้ ดูครับทุกคน โอ้เหนื่อยเลยครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะเอานะครับลูกมะพร้าวเครือนี้นะครับ สูงมากครับทุกคน แต่ละถือปลีอ่ะ ถือมันป้าจ้าที่เรากันจ้า ไอ้เหี้ย ร่ามันดึงเชือกทำไมครับ โอ้ เมื่อกี้มันดึงเชือกของผมนะครับ เชือกผมยังมัดติดตัวผมอยู่เลยครับ ไอ้เหี้ย ไม่ไหวเลยร้านนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมัด เครือนี้นะครับโอเคเราเอาเครือนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ มัด นี่ครับ เอาเครือนี้นะครับ เรามัดกันเลยครับ เรามัดเสร็จแล้วเราก็จะหย่อนลงไปนะครับ เดี๋ยวลูกมะพร้าวแตกนะครับ อดกินพอดี โอเค เรามัดเสร็จเราก็จะฟันลงไปเลยนะครับ โอเค โอ้ยเสียวมากเลยครับทุกคน สูงมากครับ เดี๋ยวเราจะฟันลงไปเลยนะครับแล้วก็หย่อนลงไป เราต้องทำ อย่างระมัดระวังนะครับ ไม่งั้นจะเป็นอันตรายได้ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะครับว่าผมจะอยู่ตรงไหนเพื่อฟันนะครับ แล้วเราจะดึงเชือกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องดึงเชือกขึ้นก่อนนะครับ โอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวเรานี่ครับเราจะ มัดเชือกไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นลอกไม่ให้มันลงไปเร็วนะครับ ไม่งั้นเราจะดึงไม่ไหวนะครับ เพื่อเป็นลอกให้มันลงอย่างช้าๆนะครับ โอเคตอนนี้เราก็พร้อมแล้วตัดเลยนะครับ โอเคนะครับ1 2 3ตัดกันเลย โอ้โหโอ้ย ไปโดนไอ้ตรงนี้ครับ มันก็เลยไม่เข้า นี่นะครับ นี่นะครับ ทุลักทุเลมาก เราจะลงไปแล้วนะครับ โอเคตัดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะหย่อนลงไปแล้วนะครับ โอ้โห ค่อยหย่อนลงไปนะครับ โอเค ลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้วครับ
บ่ขอ
โอ้ยออกมาเป็นพวงครับ
ช่วย เออกว่าไหนแล้ว ระ เฮ้ยมีพรองไหม
อย่ารออยู่แรกแล้วนะครับทีนี้
อย่ารถแล้วนะ
โอเค
อ๋อแน่นอนแน่นอนแน่นอน อ๋อก้าวแล้วก้าวแล้วก้าวแล้ว
โอเคเดี๋ยวให้ คนทางด้านล่างดึงเชือกลงไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตาเราแล้วนะครับที่จะต้องลงไปนะครับ โอ้โหเหนื่อยมากนะครับขาก็สั่นนะครับอันตรายด้วยครับ เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดนะครับไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้นะครับ เราต้องจับที่มันไม่แห้งนะครับ อันตรายมากครับ ทุกคน โอ้โอ้โอ้ โอเคนะครับเราก็เอาลูกมะพร้าวลงแล้วนะครับ ให้พวกนั้นกินไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับเหลือประมาณเหลือ4 ลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองมาดูนะครับว่า เราต้องเอามีดนะครับ ต้องฟันกินนะครับ โอเคเรามาเริ่มนี่นะครับ ฟันลูกมะพร้าวกันเลยนะครับแล้วเราจะเอามากินนะครับ เราจะมาดูว่าที่เขาเป็นข่าวแล้วก็บอกว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วเราจะมาดูว่ามันจะดีไหมครับ <laughs> โอเคครับไปดูกันเลย
นึกแพ้ นึกแพ้
เรามาขโมยมะพร้าวนะครับห้ามบอกเจ้าของนะครับ โอเค เราจะเอาใส่แก้วนะครับ แก้วขวดเปล่านะครับเราตัดไปเมื่อกี้เราไม่ได้เอาแก้วมานะครับเมื่อกี้ โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวแต่แล้วมันก็เอาพัดเหนียวเอาด้วย
ดูครับ น้ำเต็มเลยครับ
ถ้าหมักหัวใหญ่
โอเคเดี๋ยวเรา เทใส่แก้วกันเลยนะครับ
หมดแล้วนะ
โอ้โห โอ้ย โอ้ยนี่ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ
ไม่อะ มันจะเราที่เราที่เลย
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับ
กระปี้กระเป๋า
กระปี้กระเป๋าแน่นอนครับคืนนี้ <laughs> เชี่ย โอเค
ให้แตะ เดี๋ยวหรอให้แตะ
ดีแล้ว สุดยอดไปเลยครับโอเคลูกนี้ยังอ่อนอยู่นะครับเนื้อยังมีไม่ดีเท่าไหร่นะไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ตุ่มๆละเรียบร้อยกินแล้วครับตุ้มๆแล้ว
เนื้อยังไม่เยอะนะครับ เนื้อมะพร้าว
สรรพคุณเนี่ยสุดยอดอ่ะดู
โอ้ยได้ข่าวว่าสรรพคุณดีนะครับเราก็เลย พอมาถึงนี่ครับเพื่อมากินนะครับ
ได้
เมื่อกี้ไอ้รากกินไปแล้วหลายลูกนะครับคืนนี้ยาวแน่นอนครับ ไอ้รากยาวแน่ครับ หลายคนนะไอ้รากไอ้โม่ด้วยนะไอ้โม่ครับโอ้ย แล้วก็ไอ้น้อยไอ้เชี่ยน้อยครับ
ไอ้หน้าหมอไอ้หน้า
อ๋อ ผมยังไม่กินเลยครับ
ไอ้หน้าหมอ ไอ้หน้าหมอ
สุดยอดไปเลยครับ ยาวแน่นอนครับคืนนี้ ไอ้เหี้ย18 บวกเฉย โอเค โอเคครับถ้าชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามทั้งเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับให้กับช่องน่อๆนะครับโอเคลาไปก่อนบาย